มะเร็งท่อน้ำดี เงินทุกบาทของท่านที่อุทิศ ช่วยยืดชีวิตผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดี ร่วมบริจาคได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่น และเคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกสาขา
ผู้ชายโลเล
อ้าวบอส โลเลอะไรใครโลเลวะ
ก็มึงไงกูเห็นเรื่องนานละ
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ให้กูเลือกให้ไหม นี่เล่มนี้ กูว่าเล่มนี้สีเนี้ยเหมาะกับมึงดี
โลวะ
เปล่า กูชอบสีนี้
อ้าว
เฮ้ย ก็มึงอ่ะเลือกไม่ได้สักที เอาไปเถอะเล่มเนี้ย ยังไงมึงก็อยากได้เล่มใดเล่มหนึ่งอยู่แล้วไม่ใช่หรอวะ ดีกว่ามึงไปเลือกทั้งสองเล่มเหมือน พวกคนหลายใจอ่ะ
เพ้อเจ้อมึงเนี่ย
เอา ทำอะไรอ่ะทำอะไร มันเอาจริงด้วยเว้ยแหม่มพี่สาวแม็กเหรอวะ
ใช่
มึงชอบเขาเหรอ
เปล่า
แน่ใจ ถ้ามึงไม่ได้ชอบกูจีบเขานะเว้ย
แล้วมึงไปรู้จักเขาตอนไหน
มัน เป็นเหตุการณ์บังเอิญนิดนึงอ่ะ จีบหนูเว้ย
ไอ้บอส นี่มึงหายไปไหนมาวะกูหามึงตั้งนานเนี่ย
อะไรทำไมวะ
ก็มึงมีแข่งวาดรูปตอนสิบเอ็ดโมงไง
ฮะวาดรูป
เออก็ที่เราไปดูโปสเตอร์กันวันนั้นน่ะ
วันนี้เหรอ
ก็เออดิวะ
อีกห้านาทีเนี่ยนะ
เออ มึงไม่ต้องคิดอะไรแล้วมึงไปเดี๋ยวนี้เลยที่ห้องศิลปะนะเว้ยเดี๋ยวกูไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้พีท กูฝากมาเช็คชื่อเลยนะเว้ย
ได้เลยเพื่อน ต้องอย่างนี้ดิวะ
ทันทันไหมทันไหมเฮ้ย โทรศัพท์กูไปไหนวะ ไม่มีว่ะ ทันไหมวะเนี่ย อยู่โรงอาหารปะวะ ช่างแม่งเถอะ
Question word คือประโยคคำถาม ประโยคคำถามมักจะมีคำว่า ใคร ทำอะไร ทำไม ที่ไหน อย่างไร ยกตัวอย่างนะคะ Who When Who
เฮ้ยเปล่ามันแค่ไปแข่งวาดรูปน่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
อ้าวบอส ไปไหนมาวะ
อ้าว คนอื่นหายไปไหนหมดอ่ะ
เขาไปเรียนพละอ่ะที่สนาม
ลาเหรอ
อืม ทำไมวะ
เฮ้ยกระเป๋ากูหายไปไหนวะ
เมื่อกี้กูเห็นไอโก้ไปให้แล้ว
ไอโก้เนี่ยนะ
เออทำไมวะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยบอสคาบต่อไปเรียนที่สนามกีฬานะเว้ย
เออ
แป้งอยู่ไหนมาทาน
อุ๊ย ขอบใจนะ คนบ้า จะดีเหรอ
เบล เบล
ฮะฮะฮะ
แกเป็นอะไรของแกอ่ะ
เปล่าเปล่าจ้า ซาน่าแค่ซ้อมละคร
ละครบ้าอะไรยะ พูดอยู่คนเดียวก็เป็นเนี่ย
เออน่า แล้วเนี่ยพวกแกไม่ใจดำกันหน่อยเหรอ ดูสิของขวัญวันเกิดฉัน ให้ขนมเนี่ยมาขนมอะไรเนี่ยขนมอะไร แล้วเนี่ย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  คืออะไรเหรอมีดโกนหนวด เอามาทำไมมีดโกนหนวดเนี่ยฉันอยากรู้ถ้าให้อย่างเงี้ยไม่ต้องให้ก็ได้มั้งไม่จำเป็น
เอานะเดี๋ยววันหลังฉันซื้อให้ใหม่นะ
อืมใช่
วันนี้เธอก็ โกนหนวดไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เนาะ
แกหิวไม่ใช่เหรอเบลกินขนมของฉันก่อนสิจ๊ะ อร่อยนะ
ผู้ชายเปย์สุริกับเพื่อนกับฝูงไม่ได้เลยนะ
แกก็เพื่อนโนมันผู้ชาย ก็เพื่อนฉันไปสิ
สวย สวยแล้วจ้า
มาเรียนอะไรพะลงพลา
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เดี๋ยวนักเรียนทุกคนวอร์มร่างกายกันก่อนนะครับ วันนี้ครูจะสอนการเสิร์ฟลูกในแบบต่างๆนะครับ เดี๋ยววอร์มร่างกายกันเลยครับครูไปเข้าห้องน้ำก่อน
เฮ้ยแก ดูนั่นสิ ดีดีอ่ะ มันดีงามมันค่ะ
นี่ แล้วไม่วอร์มร่างกายกันหรอคะ
ไม่ค่ะ เดี๋ยวเหงื่อพวกฉันออก หน้าพวกฉันจะพัง
ใช่อย่างพวกฉันน่ะนะ วอร์มเบาๆก็พอ
ใช่ใช่ใช่
หน้าพวกหล่อนยังไม่พังอีกยะ
อะไรพังพังอะไร ฉันสวย
แหม มันหน้าตลอดเลยนะคะ ไปบอกน้องไก่กันแต่แก
ร้อนเนาะ มากอ่ะ
เออฉันละเบื่อวิชาพละอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
เบลสุขสันต์วันเกิดนะ
อะไรยังไงเนี่ย
ขอบใจมากนะแม็ก ทำไมแม็กรู้ใจว่าเราอ่ะชอบตุ๊กตาหมี
ตาหมีด้วยแกน่ารัก
ก็เธอบอก
เอ้ย ขอบใจนะขอบใจมากๆเลย
ไม่เป็นไร
น่ารักอ่ะ
น่ารักจังเลยอ่ะไม่แต่ไม่บอกนะจ๊ะ
คนนี้เหรอวะ สาวที่แกซื้อตุ๊กตาให้เมื่อวาน
เออ แกสวยมาก
แกเป็นเกย์เหรอวะ
บ้าก็เป็นเหมือนนายนี่แหละ
กูเป็นเกย์เหรอวะ บ้า ไม่ใช่ละ อ๋อ แล้วแกรู้วันเกิดเบลได้ไงเนี่ย
ก็เห็นในเฟซบุ๊กไง เบล ก็แค่ให้ของขวัญเฉยๆแล้วมันแปลกตรงไหนวะ
น่ารักมากเลยจ้า
แปลกเหรอวะ แล้วกูเป็นเกย์วะ
น่ารักจังเลยเนาะ